สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีเสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะมื้อนี้ก็หนาวหนาวค่ะท่านผู้ชมอากาศเย็นแห้งค่ะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะค่ะต่างจังหวัดก็คือสิเย็นกันเบิดสุคนเนาะค่ะอากาศค่ะ คือสิหนาวกันทั่วหนาค่ะก็ฝากดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะท่านผู้ชมฝากดูแลสุขภาพตัวเองเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะมื้อนี้สาวหนิงกสิพาท่านผู้ชม ไป ฟังเนาะค่ะไปฟังไปชมแนวทางตัวเลขเนาะค่ะกับน้องฟางค่ะน้องฟางนี่ เป็นเด็กน้อยอนุบาลสามค่ะเด็กน้อยนี่น้อยเปรียบเสมือนผ้าขาวบริสุทธิ์เนาะค่ะแต่ว่าน้องฟางนี่เพิ่นเป็นคนที่มีเส้นค่ะเป็นเด็กน้อยมีเส้นเนาะค่ะ เหมือนมีแนวมาบงปากเพิ่นให้เพิ่นเว้าจังซี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นญาติพี่น้องเพิ่นว่าเนาะค่ะว่าที่ผ่านมาเนาะค่ะน้องฟางนี่ถ้าได้บอกเลขผู้ใด ถ้าได้เว้าตัวเลขออกมาให้ไผฟังนี่ คือเลขมันสิออกเพิ่นว่าค่ะคือสิถูกเนาะค่ะ ค่ะ หลังงวดนี้สาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งก็ได้เดินทางเนาะค่ะ ไปติดตามแนวทาง ตัวเลขกับน้องฟางค่ะมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะกลับไปรับชมรับฟังกันค่ะว่า แนวทางตัวเลขของน้องฟางนี่ที่เพิ่นให้มาสิเป็นตัวใดเนาะค่ะสิถูกใจท่านผู้ชมบ่สิเข้ากับความฝันของท่านผู้ชมทางบ้านบ่ค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังแนวทางตัวเลขกับน้องฟางสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับน้องฟางพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีจ้าน้องฟางสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ น้องฟางสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องฟางค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องฟางค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเก่งเว้ยเขาเรียนแล้วบ่ครับนี่ เขาอยู่ปอไหนครับ
อยู่อนุบาลหยังคะ
เก้าสาม
อืม
อนุบาลสาม
ปสามเลยครับ เอฟ ซี เนาะป๊า
อืม
ดถูก อันไผแต่งหน้าให้ครับนี่
เอสปาย
เอ้ยสปายครับคุณนะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะเพิ่นฮัดแต่งหน้าครับโอ้ยหน้าฮักครับนี่ล่ะครับ เลขออกตัวไหนครับ ตัวเลขตัวไหนเนาะ ผมยิน หึท่านคุณบอกเลยเว้ย
อืม
ผมยินข่าวว่าอัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเพิ่นถือกเนาะครับงวดที่ผ่านมางวดนี้ตัวไหนครับ ตัวเลขตัวไหนอีหล่ะ ฮะ เอียงก่อนนะ คือจังว่าหนึ่งนี่เอียงก่อนครับ ตัวไหนตัว
หนึ่งสอง
ฮะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง บอกเสียงดังๆนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง ครับแล้วก็เอียงอีกตัวหนึ่ง
สาม
หนึ่งสองสาม เลขเลี่ยงครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ถือว่าว่าหนึ่งสองสามเด้อครับ <laughs> นี่ล่ะเด็กน้อยบริสุทธิ์ครับ ท่านผู้ชมเป็นเลขสามตัว แต่ว่าที่แรกเนี่ยหนึ่งสองบ่อีหล่ะ หันมาพี่น้องน้องน้องสปายบ่
น้องฟาง
น้องฟางโอ้
น้องฟาง
น้องฟางน้องฟางเป็นเด็กน้อยมีใครมาบอกครับน้องฟาง เป็น เป็นอะไรมาบอกเป็นเจ้าที่หรือเป็นเทวดาเป็นเทพอะไรมาบอกไหม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาบอก โอ้ครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นพยักมาแล้ว เลขสองตัวล่างล่ะครับมีไหมเลขสองตัว ตัวไหนครับเลขสองตัว
สี่กับหก
สี่กับหก นั่น สี่กับหกครับ เอฟ ซี อุ้ยเก่งหลายอีหลาเอ้ย คุณนะ ไปเรียน แต่งหน้าครับ สี่กับหกเนาะ นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเด็กน้อยมีเส้นมีจิตสัมผัสเลขสามตัวหนึ่งสองสาม มั่นใจ ยกนิ้วหน่อย จุ๊บนานป้าตัวเยี่ยมครับครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ได้เลขกับน้องฟางมาแล้วครับเป็นเด็กที่มีเส้นครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ตอนรับปีใหม่ครับ ขอบคุณครับน้องฟางขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับผม
ขอบคุณค่
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ะ
จะให้
น้องฟางขอบคุณ
น้องฟางค่
เดี๋ยวจะให้ตังไปกินขนมครั
ครับ
ะ
บเดี๋ยวจะให้ตังไปกินขนมอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องฟางค่ะ น้องฟางนี่เพิ่นก็เป็นเด็กน้อยมีเส้นค่ะ และถามเพิ่นเนาะค่ะว่าเลขสิออกตัวใดสิได้ตัวใดงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ บอกแน่เนาะค่ะ แล้วน้องฟางเพิ่นก็ได้เว้าขึ้นค่ะ ว่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเพิ่นว่าค่ะ หลับสองตัวเพิ่นว่าหนึ่งสองหนึ่งสองเนาะค่ะ แล้วทาง ช่องเนาะค่ะทางช่องก็เลยถามอีกค่ะถามอีกว่า บอกแน่ว่าสั่นสองตัวนี่ตัวใดนอ สองตัวตัวใดนอถามเพิ่นเนาะค่ะ ว่าบอกแน่ว่าสั่นสิให้กินขนมบอกเพิ่นเพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่า สี่หก สี่หกเนาะค่ะเด็กน้อยอยู่อนุบาลสามค่ะท่านผู้ชมเด็กน้อยซ้ำนี่ สิบ่ทันรู้จักตัวเลขเนาะค่ะ แต่ว่ามีแนวบงปากเพิ่นค่ะให้เพิ่นเว้าเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนาะค่ะอยู่แถวนั้นบงปากเป็นเด็กน้อยมีเส้นค่ะถ้าได้บอกเลข คือออกเพิ่นว่าเนาะค่ะพ่อแม่เพิ่นบอกว่าถ้าบอกเลขนี่แม่นแฮงเพิ่นว่าค่ะค่ะก็เบิ่งกันค่ะว่าสิแม่นส่ำใดเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันเนาะค่ะหรือว่าเส้นของน้องฟางค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องฟางเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะ ค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเด็กหนึ่งกับเด็กเจ็ดเป็นตัวเดียวกันค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวกันตัวเดียวกันเนาะค่ะแล้วก็สามกับแปดเป็นตัวเดียวกันค่ะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะอาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะท่านผู้ชมซื้อเลขทุกเทื่อก็อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับอย่าลืมหมุนเด้อค่ะกันพลาดไว้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ แต่ก่อนสิลากันเนาะค่ะแต่ก่อนสิจากกันก็ขอ ฝากเนาะค่ะท่านผู้ชมทุกท่านกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆหาคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ